สวัสดีครับเป็นรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับวันนี้จะมาอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันนะครับฉบับวัน ศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ครับวันแม่แห่งชาติครับเรามารีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันนะครับขอบคุณไทยรัฐนะครับผมครับ 90 พรรษามหาสดุดี นะครับวันนี้วันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะ อะไรฮีโร่ เมาเทนบีศพที่ 17 ครับนท นาวาโทผลิตเดชชุ่มเงินผบ.ฝูงบิน201กองการบินทหารเรือเหยื่อผับมรณะเมาเทนบีเสียชีวิตเป็นศพที่ 17 นะครับ ขณะที่นางสาว ดองกิมเลียอายุ 25 น้องคิมชาวเวียดนามถูกไฟคลอกร่างกายสาหัสค่ารักษาพุ่ง 600,000 ญาติ และเพื่อนวินวอนเจ้าของผับช่วยเหลือเยียวยานะครับ นาวาโทมือดีอดีตอนาคตไกลกองทัพเสียชีวิต หนีไปวันเกิดป้อมพาดหัวใหญ่นะครับพาดหัวข่าวใหญ่ หนีไปวันเกิดป้อมสสพลังประชารัฐหายหัว ทำสภาล่มนะครับพี่น้อง3ป.ปิดห้องคุยชื่นมื่น ชวนเรียกประชุมด่วน15 สิงหาคมลุ้นอีกเฮือกทำคลอดกฎหมายลูกนะฮะ พรเพชรลวงพระจากคอสาบานไม่ได้รับใบสั่ง ล่มรัฐบาลล้มกฎหมายลูก บิ๊กป้อมปัดสั่งสสพลังประชารัฐกลับบ้าน โต้โทรที่ไหนนั่งถกสมช.ทั้งวันชวน ถกวิป3ฝ่าย ดันประชุมยกสุดท้าย เมื่อวานนี้ก็ Happy Birthday บิ๊กป้อมนะครับ Happy Birthday บิ๊กป้อม อายุ 77 แล้วครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยช่วยประคองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอแยกตัวกลับไปก่อนหลังอวยพร วันเกิด 77 ปีพลเอกประวิตรที่มูลที่ป่ารอยต่อ เท่าควงปืนชิงทองถีบกระจกโดนบาด ทำค่าเช่าทำบ้านเช่าค้างค่าไฟดูแลเรา10 วันถูกรวบนะครับ โจรวัยดึก บุกปล้นเดี่ยว ชิงทรัพย์ร้านทองย่านตลาดบางแค เข้มมาตรการเที่ยววัน แม่นะฮะ จับ ATK ปลอมอย.เตือนอันตรายนะครับปคบ.บุกทลาย2จุด อันนี้อะไร ATK ปลอมนะฮะ ATK ปลอม ครูแดนพาครอบครัวเข้าบิ๊กปัด บิ๊กโจ๊กขอบคุณช่วยกลับบ้านนะฮะ ช่วยกลับบ้าน ครูแดนสอนศิลปะเข้าขอบคุณ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขกับบิ๊กโจ๊กช่วยกลับบ้าน อันนี้อะไร หน้าต่างประเทศนะครับยูเครนลั่นบึ้ม ทัพฟ้ารัสเซียคือใช้นกหวีดคือนกหวีดวีโต้อันนี้สกัดทรัมป์ เรือล่ม เรือบรรทุกเรือไม้ที่บรรทุกผู้อพยพ40คน จากเอธิเรียและซูดานพลิกคว่ำใกล้เกาะ ลัมเปดูซาทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะ อันนี้พูดถึง สำนักข่าวหัวเขียวนี่ก็พูดถึง เรือดำน้ำนะครับที่เราซื้อจากจีนแต่ไม่มีเครื่องยนต์นะฮะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ มาดู8ปีการ์ตูนเซียดีกว่านะครับการ์ตูนเซียนี่สนุก8ปีแล้วไม่ต้องฝีมือไม่ต้อง ใช้ฝีปากอย่างเดียวนะ พลเอกประยุทธ์อันนี้โอ้โหถืออะไรบ้างอะ บ้านหลวงฟรีไฟฟรี รถหลวงฟรีน้ำประปาฟรีอาหารฟรีน้ำมันรถฟรี พลเอกประยุทธ์บอกว่าลำบากหน่อยอดทนหน่อย ก็แล้วกันเดี๋ยวก็ดีขึ้นดูผมอดทนไม่ฟุ่มเฟือยก็เลยเนี่ยฟรีทุกอย่างนายกประชาชนลำบาก แล้วบอกค่าไฟแพงขึ้นค่าไฟ ซ้ำเติมประชาชนนะฮะซ้ำเติมประชาชนสองคนนี้ว่าไง ทำงานด้วยปากจริงๆขึ้นค่าไฟไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะถ้ามันจะเป็นขึ้นก็ต้องขึ้น ขึ้นก็ต้องขึ้นนะ เปิดนะครับเปิด2ปีนายกมาจากไหน อันนี้หน้า4ครับ หน้า5วันเฉลิมพระชนมพรรษา ธนาคารกสิกรนะครับ อันนี้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กล้องทองคำไหลก้ารุ่นบรมราชาภิเษก อันนี้ราคาสินค้าค่าแรงขั้นต่ำโอ้โหหอยทากกว่าจะขึ้นนะ อันนี้ไทยเบฟนะครับทรงพระเจริญนะครับราชินี มณีแดงคืออนาคตของชาติมันเป็นอะไรมณีแดง อย่าชะลอความแก่นะ ประชุมเอเปก อันนี้ DTAC นะครับ Total Access Communication ทรงพระเจริญแล้วก็ตลาดทรัพย์ทรงพระเจริญ อันนี้มีอะไรอ่ะเจียไต เจริญโภคภัณฑ์ CP All Two Corporation สยามแมคโคร ออมสินเด้งรับติงตรึงดอกเบี้ย ดอกกู้เงินฝากอันนี้ไปวันเกิดพรเพชร แจ้งรัฐสภาล่ม ควักพระสาบานในรับใบสั่งใครสุยะโต้ไม่มี หัวหน้าต่อสายล็อบบี้15 สิงหา ชวนนัดประชุมรัฐสภาอีกนะครับ ถกวิป3ฝ่ายกล่อมให้มาร่วมประชุม พรรคเล็กดิ้นเฮือกขอประชุมเพิ่ม มติวิปให้15 สคประชุมวันสุดท้าย สมชัยจ่อสอยสส สวจงใจหาย จงใจหายนะอันนี้เป็น ทรงพระเจริญนะครับไทยยูเนียนกรุ๊ปอันนี้ทรงพระเจริญกสทช.นะครับ อันนี้ทรงพระเจริญนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันเกิดนะครับต่อนะฮะ ฝ่ายค้านชงยติด่วนถก8 ปีบิ๊กตู่ พ้น24 สิงหามีนายกเถื่อนหรือไม่ สภาล่มสสพลังประชารัฐไปเป่าเค้กป้อม อนุทินอ้างเป็นเอกสิทธิ์สส ประชาธิปัตย์ขอทำหน้าที่พร้อมเพรียงสอท.ซัดคน อยู่เบื้องหลังสภาเสื่อมนิพิษฟันธง23 สคครบวาระ เพื่อไทยขู่ระวังประชาชนจำฝัง ทราช พงเทพเทพกาญจนาขยี้บิ๊กตู่พ้นเก้าอี้24 สิงหาคม จี้ชวนเรียกประชุมเฟ้นนายกใหม่ เตือนชนวนสะสมรอวันปะทุ โอบเอวป๊อกโชว์สื่อยันไม่มีการทะเลาะปัดโทรสั่งสสพลังประชารัฐ ชิ่งกลับบ้าน อนุทินหยอดให้สมความปรารถนาหัวหน้าป้อมขอให้ลูกพรรครักกันป๊อกลั่น3 ปอมาด้วยกันไปด้วยกันนะครับ มาด้วยกันไปด้วยกัน อันนี้ กลุ่มกฟผ.ทรงพระเจริญอันนี้ก็ตลาดหลักทรัพย์กลต.ด้านล่างนี้ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ อันนี้ก็ข้าราชการกระทรวงพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย และนี้ก็ไทยเบฟนะครับไทยเบฟ อ่ะเรามาต่อด้วย อันนี้หน้ากีฬา แฝดใหญ่โล่งอกบิวอาการไม่หนักนะฮะ แมดริดฟอร์มยังเฉียบ วันนี้มวยอะไร วันนี้มีมวยมันวันศุกร์ มวยมันวันศุกร์ช่องทรูมีไหม อันนี้ธนาคารกรุงเทพนะฮะ อันนี้บิวตี้เจแมนเจลรี่ สมาคมแม่บ้าน ไทยทรงพระเจริญครับ เหล่าดารา บอกรักแม่แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง อันนี้ก็ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อันนี้ก็ทรงพระเจริญบริษัท Access ไว้ในเครือ หน้าหลังนี้ก็เป็นกลุ่ม SCB Box นะครับ ทั้งหมดก็คือ ไทยรัฐวันนี้นะครับ ขอบคุณไทยรัฐและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมครับผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ